รีวิวการแสดงกลุ่มปิดของบอยศิริชัยและแอนอรดี บอยเขินจริง จูบจริง เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของคอนเสิร์ตระหว่างแอนอรดีและบอยศิริชัย เป็นคอนเสิร์ตผ่านกลุ่มปิด ที่มี FC ของแอนอรดีบอยศิริชัยเข้าไปชมในกลุ่มปิดถึง 16,000 คน ซึ่งเป็นไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดที่คนเข้ามาเบิ่งหลายที่สุดในช่วงนี้
แต่คนเข้าไปเบิ่งจริงๆอยู่ที่ประมาณ 7,000 คน ใช้เวลาแสดง 5 ชั่วโมง
การแสดงช่วงแรกก็เป็นการโชว์วงและการร้องเพลงของศิลปินของหมอลำใจเกินร้อย
ช่วงที่ 2 กับการเปิดตัวบอยศิริชัยและแอนอรดีในการโชว์เพลง
โดยบอยศิริชัยเปิดตัวโดยเพลงอีสานบ้านเฮาของเทพพรเพชรอุบล ที่เห็นภาพบรรยากาศของภาคอีสาน สภาพความเป็นอยู่ผู้ใดได้ฟังเพลงนี้ก็เข้าใจ วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนอีสาน การต่อสู้การใช้ชีวิต ถ้าได้ยินเพลงนี้ก็เข้าใจวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาอย่างชัดเจน แอนอรดีเลือกเพลงพื้นเมืองอีสาน ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับภาคอีสานคือกัน ถ้าไผได้ยินเพลงนี้ก็เข้าใจวิถีชีวิตของคนอีสาน การใช้ชีวิต ต่อสู้ของคนอีสาน ซึ่งแดนเซอร์ได้ใส่ผ้าขาวม้าประกอบการเต้นและการโชว์หน้าเวทีที่งดงามอลังการเข้ากับวิถีชีวิตของคนอีสานกับผ้าขาวม้าอย่างดี เป็นโชว์เปิดตัวที่สวยงามอลังการ และเข้าใจวิถีชีวิตของคนอีสาน ต้องชื่นชมคนที่เลือกเพลงนี้มาร้องและคิดโชว์นี้ ช่วงโชว์ช่วงที่ 2 ของแอนอรดีและบอยศิริชัยก็เป็นการร้องเพลงคู่กัน ช่วงจบเพลงบอยศิริชัยได้ขอหอมแก้มแอนอรดี ถึงสิเป็นคอนเทนต์เป็นการเตรียมกันมาก็จริง แต่สังเกตว่าบอยศิริชัยมีอาการเขินอย่างชัดเจน โดยการยิ้มอย่างเขินๆก่อนสิมีการหอมแก้ม เอิ้นว่าเขินจริงจูบจริง สร้างความประทับใจแก่ FC และแฟนๆที่เข้าไปเบิ่งในไลฟ์นี้ จบจากการร้องเพลงคู่กันก็เป็นช่วงร่วมการแสดงตลกกับศิลปินตลก ที่มีเจซีแห่งระเบียบวาทะศิลป์มาเป็นศิลปินรับเชิญในไลฟ์นี้ โดยเว้าถึงความหลังก่อนแอนอรดีกับบอยศิริชัยสิมาเจอกัน เมื่อ 4-5 ปีย้อนหลัง ที่แอนอรดีไปหาเจซีตอนแสดง ในงานไปยืนรอเจซีอยู่ข้างเวที โดยบอยศิริชัยได้เข้าไปถามจึงเป็นเหตุให้ได้ฮู้จักกันตั้งแต่นั้นมา และต่อไปก็เป็นช่วงลำเรื่องต่อกลอนโดยมื้อนี้แสดงเรื่อง รักต้องห้ามโดยมีบอยศิริชัยแสดงเป็นพระเอก แอนอรดีแสดงเป็นนางเอก มีบาสปัทมนำแห่งคำพุนร่วมมิตรมาเป็นแขกรับเชิญแสดงเป็นตัวโกงในลำเรื่องนี้
จบช่วงลำเรื่องต่อกลอนก็เป็นช่วงเต้ยลา
ใช้เวลาทั้งหมดในการแสดง5ชั่วโมงเต็มๆ คุ้มค่าแฟนๆที่เขาซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าไปชมในกลุ่มปิด
แต่มีช่วงผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเป็นต้นว่าก่อนสิมีการไลฟ์สด
ระบบการไลฟ์สดมีปัญหาเฮ็ดให้การแสดงล่าช้าออกไป เฮ็ดให้แฟนๆที่มาท่ารับชมเกิดอาการหงุดหงิด แต่ก็เริ่มเปิดการแสดงได้ ถึงว่าสิล่าช้าไปแหน่ และช่วงที่มีการเปิดตัวบอยศิริชัยและแอนอรดีช่วงแรกๆที่ร้องเพลงเดี่ยวมีแดนเซอร์มาโปรยดอกไม้หน้าเวทีและเชียร์ให้บอยศิริชัยหอมแก้มแอนอรดี เบิ่งแล้วมันเป็นการกดดันศิลปินเกินไปบ่เป็นธรรมชาติ แม้กระทั่งคนเบิ่งเองยังเกิดอาการอึดอัด แต่ก็เป็นเรื่องผิดพลาดเล็กๆน้อยๆสรุปแล้วเป็นการเบิ่งโชว์ที่คุ้มค่า ทางด้านการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสาน ระบบแสงสีเสียง เวทีงดงามอลังการ ช่วงโชว์วงร้องเพลงของศิลปินในวงก็เปิดได้ดีช่วงร้องเพลงคู่กันของบอยศิริชัยและแอนอรดีก็เป็นธรรมชาติ งดงามทั้งคู่ การเลือกเพลงก็เข้ากับวิถีชีวิตของคนอีสานที่คนอีสานทั่วโลกอยากเบิ่ง ช่วงลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นก็ถือว่า สมบูรณ์แบบทั้งการร้องการรำและตัวศิลปินเอง อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงเต้ยลาห่าวๆโจ๊ะๆก็ถือว่าสุดยอด คุ้มค่ากับแฟนๆ 16,000 คนที่เสียเงินเข้าไปเบิ่ง จั่งมาติดตามกันต่อไปว่าบอยศิริชัยและแอนอรดีสิสร้างสรรค์ผลงานอิหยังมาให้เราเบิ่งต่อไป ในไลฟ์ต่อไปของสองศิลปินนี้ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ